สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ five Minute Crypto News นะครับสำหรับข่าวที่ผมจะมานำเสนอวันนี้จะเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับเหรียญ Cryptocurrency นะครับก็คิดว่าข่าวข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเค ข่าวแรกนะครับผมมาอยู่ที่ทางเว็บไซต์ Decrypt นะครับผมเขาบอกว่าคุณเจ้าของ Chainlink นะเจ้าของ Chainlink คุณเซอร์เก้เนี่ยเขาได้บอกว่า DeFi เนี่ยตลาด DeFi เนี่ยจะไปถึงหนึ่ง trillion ในปีหน้านะครับผมถามว่าหนึ่ง trillion มันขนาดไหนหนึ่ง trillion ก็คือหนึ่งล้านล้าน นั่นเองนะครับผมทีนี้ เรามาดูกันว่าตอนนี้ตลาด DeFi เนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวเว็บไซต์เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ตลาด DeFi เนี่ยถูก lock up นะหรือว่ามีคนเข้าไปอ่า ล็อกอ่าเหมือนแบบเอามีคนเข้าไปฝากเงินไว้ในตามแพลตฟอร์มต่างๆหรือว่าตามโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยอยู่ที่ราวๆสัก แปดสิบ billion นะครับแปดสิบ billion หรือว่าตีไปง่ายๆเลยคือเป็นหนึ่งร้อย billion แล้วกันนะหนึ่งร้อย billion แล้วกันโอเคทีนี้สมมุติถ้าเราคำนวณดูนะว่าแปดสิบ billion เนี่ยจะไปหนึ่ง trillion เนี่ยอีกประมาณกี่เท่านะครับก็แปดสิบผมตีไปง่ายๆคือหนึ่งร้อย billion เลยแล้วกันเนาะก็จากหนึ่งร้อย billion จะไปหนึ่ง trillion เนี่ยก็ประมาณสักสิบเท่านะครับผมก็เขาเหมือนประมาณว่าเขาบอกว่าตลาด DeFi เนี่ยจะโตขึ้นอีกสิบเท่าเนาะใน ภายในปีหน้านะครับผมภายในปีหน้าแต่ไม่รู้ว่ามันจะเร็วมากกว่านั้นหรือเปล่านะครับทีนี้ถามว่า แล้วสมมุติถ้าตลาด DeFi เนี่ยโตขึ้นแล้วทาง Chainlink เนี่ยจะโตด้วยหรือเปล่านะครับหรือว่าทางคุณเจ้าของคุณเซอร์เก้เนี่ยจะยิ้มหรือเปล่านะครับก็จริงๆแล้ว เท่าเท่าที่ผมดูมานะกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ตลาด DeFi นะครับผมเขาเนี่ยได้ใช้ Oracle ของทาง Chainlink นะครับหรือว่าคนส่วนใหญ่หรือว่าแพลตฟอร์มโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้ Chainlink เป็นระบบฐานข้อมูลที่จะทำพวก Price Feed Data อะไรก็ว่ากันไปนี่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรกันบ้างอะเนาะแต่เขาบอกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ใช้ Chainlink นะทีนี้ถ้าถามว่า ทาง DeFi เนี่ยได้โตขึ้นสิบเท่าเนี่ยผมมองว่าทาง Chainlink เนี่ยหรือว่าเหรียญ Chainlink เนี่ยก็ควรที่จะโตไปตามๆกันไปนะครับผมแต่ผมไม่ใช่ Financial Advisor นะยังไงไม่ต้องเชื่อผมนะครับอยากจะให้ลองไปศึกษาต่อเพิ่มเติมเองนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ตลาดตอนนี้กันบ้างเนาะ ถ้าเราเข้าไปดูที่ตัวตลาดของ DeFi นะครับผมอันดับหนึ่งตอนนี้ก็จะอยู่ที่ ยกให้ทาง Uni นะครับผมหรือว่าเหรียญ Uniswap นั่นเองเนาะรองลงมาก็เป็นเหรียญ Link นะครับหรือว่าเหรียญ Chainlink นั่นแหละก็รองลงมาเรื่อยๆ Pancake Aave Maker นะครับ อะไรก็แล้วแต่เหรียญพวกนี้ก็เป็นเหรียญที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ DeFi ทั้งนั้นนะครับผมก็มองว่าเฮ้ยสมมติถ้าอนาคตทางคุณเจ้าของ Chainlink บอกว่าจะโตขึ้นสิบเท่าเหรียญต่างๆเหล่านี้ก็ควรนะควรที่จะโตขึ้นสิบเท่าหรือมากกว่านั้นนะครับผมก็ลองลองติดตามกันอย่างใกล้ชิดดูแล้วกันนะผมไม่ใช่ Financial Advisor นะครับไม่ต้องเชื่อผมนะเข้าไปศึกษากันเพิ่มเติมนะครับผมโอเคต่อไปมาดูอีกข่าวหนึ่งกันบ้างนะครับผมเป็นข่าวที่มาจากทาง Crypto News Flash นะเป็นข่าวที่ทาง เขาได้ไปทำการสำรวจคนที่อเมริกานะครับว่าเฮ้ยมีความคิดเห็นยังไงกับการลงทุนในเรื่องของ Dogecoin กันบ้างนะครับเขาก็บอกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ย เชื่อว่านะเชื่อว่าเหรียญ Dogecoin เนี่ยจะเป็น New Bitcoin นะครับก็โอ้โหสุดยอดมากเลยนะที่เอ้ยเจ๋งมากถ้าเหรียญ Dogecoin มันจะไป เป็น New Bitcoin นะครับก็เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเขาคิดแบบนั้นนะครับผมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีพอสมควรเหมือนกันเนาะ รวมถึงนะครับผม ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะเขาบอกว่าเหรียญ Dogecoin เนี่ยจะไปถึงหนึ่งดอลลาร์ภายในปีปีนี้นะอันนี้เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเท่าที่ผมเห็นใน YouTube Twitter ต่างๆเนี่ยเขาต้องการที่จะเห็น Dogecoin ไปหนึ่งเนี่ยภายในวันนี้ภายในระยะเวลาอีกไม่กี่ไม่กี่นาทีนี้ด้วยด้วยซ้ำนะเพราะว่าอีลอน มัสก์เนี่ยเขากำลังจะไปออกรายการ เอส เอ็น แอล แล้วนะครับผม เวลาบ้านเราประมาณ สิบโมงนะเวลาบ้านเราประมาณ สิบโมงนะครับก็ยังไงรอติดตามกันดูนะว่าจะถึงหนึ่ง ดอลลาร์ในวันวันนี้หรือว่าจะเป็นปลายปีนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าคาดว่าจะได้เห็นหนึ่งดอลลาร์ภายในปลายปีนี้เนาะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในสิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างกันบ้างนะครับผมก็คือเกือบเกือบครึ่งนะเขาบอกว่า Amazon เนี่ยควรที่จะรับเหรียญ Dogecoin ในการที่จะเอามาซื้อของได้แล้วนะครับผมผมมองว่าจริงแล้วคนที่เขาทำกำไรกับเหรียญ Dogecoin เนี่ยก็คงมีเยอะมากๆเนาะแล้วทีนี้เขาก็เลยอยากจะเฮ้ยให้ Amazon เนี่ยสามารถที่จะรับซื้อเหรียญ Dogecoin เอาไปใช้งานได้นะครับผมซึ่งสมมติถ้าทำแบบนั้นได้จริงๆนะอารมณ์มันเหมือนเราลงทุนเหรียญคริปโตแล้วเราแบบสมมติถ้าเรา ซื้อเหรียญ Dogecoin เอาไว้แล้วมันขึ้นมาหนึ่งเท่าใช่ไหมแล้วก็เอาเหรียญนั้นนะไปซื้อ Apple MacBook อะไรอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยเหมือนเราได้ MacBook ราคาประหยัดลงได้ครึ่งนึงอะไรแบบนี้ครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ ถ้าทำได้ก็คงจะดีนะทำได้ก็คงจะดีนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมสำหรับ ทาง Amazon นะคือต้องบอกว่าทาง คนอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาเทรด Dogecoin กันที่ตัว แอป Robinhood นะครับแอป Robinhood นะถามว่าแอป Robinhood คือแอปอะไรก็คือคือจะไม่ใช่แอปส่งอาหารบ้านเรานะแอป Robinhood เนี่ยเป็นแอปที่เอาไว้เทรดพวกเหรียญต่างๆหรือว่าเทรดสต็อกต่างๆที่เป็นที่นิยมมากๆที่อเมริกานะครับผมซึ่งทางแพลตฟอร์ม Robinhood เนี่ยสามารถที่จะเทรด เหรียญ Dogecoin ได้นั่นเองนะครับก็เลยมองว่าเอ้ยเออคนอเมริกาก็เลยอยากจะให้ทาง Amazon สามารถที่จะรับเหรียญ Dogecoin เอาไป ใช้จ่ายซื้อของได้นั่นเองนะแต่โหถ้า Amazon รับ Dogecoin เนี่ยมันมากนะราคาน่าจะพุ่งไปมากกว่านี้อีกนะครับผมโอเคครับผมสำหรับข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวที่มาจากทางสยามบล็อกเชนนะก็เป็นข่าวที่ทาง Grayscale เนี่ยได้เข้าซื้อเหรียญ Mana นะครับเหรียญ แอล ที พี เหรียญ Link แล้วก็เหรียญ Fuel นะครับผมทีนี้ผมสนใจที่เหรียญ Mana เนาะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเขาซื้อเยอะสุดเลยนะครับเหรียญ Mana ถามว่าเหรียญ Mana คืออะไรนะครับผม โอเคเอ้ยก่อนอื่นผมบอกก่อนว่าทาง Grayscale เนี่ยคืออะไรเนาะทาง Grayscale เนี่ยก็คือเป็นกองทุนนะครับเป็นกองทุนหนึ่งที่ ลงทุนในเรื่องของพวกเหรียญต่างๆนะครับผมก็ทาง Mana ทำอะไรนะครับถ้าเราเข้าไป search ดูในตัว CoinMarketCap นะ เราจะสังเกตว่าเหรียญ Mana เนี่ยหรือว่าเหรียญที่ชื่อเต็มๆคือ Decentraland นะครับผมหรือว่าเหรียญที่ทำในเรื่องของตัว เอ็น เอฟ ที นั่นเองเนาะถ้าใครยังไม่รู้ว่าเหรียญ ในเรื่องของ เอ็น เอฟ ที คืออะไรยังไงเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ที่พี่คิวคุยกับพี่เอ็ดดี้เอาไว้แล้วกันดีมากเนาะคือพี่เอ็ดดี้เนี่ยเป็นคนคิดคอนเทนต์ให้กับทางทีมแบไตนะครับผมเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที นะก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์เนาะเดี๋ยวผมแปะลิงก์พี่คิวที่สัมภาษณ์กับพี่เอ็ดดี้เอาไว้ใต้ด้านใต้คลิปนี้แล้วกันนะจะได้เข้าไปดูกันได้นะครับผมก็ สำหรับ ตัว Decentraland เนี่ยเขาคือเท่าที่ผมฟังพี่เอ็ดดี้นะครับบอกว่าคือมันสามารถคือเราเนี่ยสามารถที่จะไปซื้อที่ดินแล้วก็ไปสร้างบ้านไปสร้างอะไรโอ้โหอารมณ์เหมือนผมเล่น The Sims เลยอารมณ์เหมือนแบบว่าเราสามารถทำแกลเลอรี่ของเราได้เอารูปภาพของเรามาแปะไว้ในบ้านของเราที่เป็นแกลเลอรี่แล้วก็ให้คนเข้ามาซื้อขายอะไรเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นเลยนะผมซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเนาะก็บวกกับทาง Grayscale ที่มีข่าวที่เขาเข้าไปซื้อทาง มานาหรือว่าทาง Decentraland เนี่ยเยอะที่สุดเนาะก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมมองว่าเราควรที่จะให้ความสำคัญกับ เอ็น เอฟ ที เราก็ควรที่จะศึกษากันอย่างจริงจังเพื่อในอนาคตมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำเงินกับจุดจุดนี้ได้ก็ได้นะครับผมโอเคก็มีประมาณเท่านี้นะสำหรับสามข่าวนะครับผมโอเคครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมเนี่ยก็กดคลิกไปที่สมัครตรงนี้ได้เลยนะเพื่อที่จะซื้อกาแฟให้ผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับจะพยายามทำข้อมูลดีๆแบบนี้มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกๆวันนะครับโอเคก็ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ